สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเขาเยสา นะครับ เป็นหน้าปรังครับ เป็นหน้าปรัง ออก ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว แต่ว่า เป็น เป็นปลายเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดหน่อย สืบค้นเบิ่งว่า อาจจะเป็นน้ำลมน้ำมันท่าน ลมพายุฝนแห้งแล้วก็เป็นสลัดดอกไป
ล้มล่ะสิสาเหตุสิล้มล่ะสิมาพัดเกสรมัน
เดี๋ยวเฮาเฮาเฮาสืบค้นว่าหันเนาะแม่เนาะ
เป็นเป็น
พัดเกสรว่าซั่นเขาว่านะ
พัดเกสร
ส่วนพวกนกนกพวกหนูหยังบ่เป็นหยังว่าซั่น
เกสรก็สิร่วงสิทำให้ เม็ดข้าวบ่เต่งตึง
ครับ นี่ มาหม่องนี้บ่ค่อย เป็นหยังหลายเนาะแม่เนาะ
อืม
ทางเจ้าของนาบอกว่า คันมันกำลังมีเกสรอยู่แสดงว่ามันโผล่เมื่อคืนนี้ว่าซั่น แม่นบ่แม่
มันโผล่เมื่อคืนนี้ตัวใดมันมีเกสรขาวติดอยู่นะ
อืม โอ้บักงิ้วหล่นมัน
อันเขาก็สิเอิ้นว่าดอกเขาเห็นบ่
อันนี้
ภาษานั่นก็เอิ้นว่าเกสร
อันนี้เจ้าเจ้ามานี่ว่ามันมันขึ้นบ่
ขึ้นอยู่มันก็ มันก็ขึ้น
ปัญ ปัญหาที่เฮาพบหรือว่าเฮากำลังวิจัยอยู่ตอนนี้คือ เม็ดปลายมันน่ะ เม็ดปลายมันน่ะหม่องเกสรมันน่ะ มันเป็นเอ่อ มันเป็น มันเป็นลีบ
มันรีบ
มันมันลีบ
มันรีบมันดำ
มันลีบมันดำ นะมันลีบมันดำ เมื่อกี้เนี่ยพยายามสืบค้นว่า อาจจะเป็นจาก ลมฝนลมพายุ สลัดเกสรว่าซั่น พวก อันนี้บ่เป็นหยังว่าซั่น เฮาเบิ่งในพวกนักวิชาการเกษตรเขาว่า มาหม่องนี้บ่ค่อยเป็นแม่ เนาะ
มันก็เป็นน้ำหมองนี่แหละมันเป็น
เออเป็นบางหม่องต้นไหม
นี่
แต่ว่า
มันจะเป็นมา
แต่ว่าปลายๆนั่นเป็น เป็นคือจังถูกมีแนวดูดไปกินเนาะ แต่ว่ามันบ่น่าสิแม่นแม่นบ่ เอาว่านะ
มันสิสอดเมื่อคืนนี้
เออนี่ นี่ยายสาเรารู้นะนี่นี่ ตัวนี้ขึ้นยอดเมื่อคืนนี้นะ เจ้าของนา
เขามันสิคลอดแล้วเมื่อคืนนี้
โอ้เขาสอดเนี่ยมันขึ้นคือดอกมะลิเนาะ
เออมันสิคลอดมันน้ำเย็นน้ำเย็นมันสิออกนะ
โอ้อากาศมันเย็นมันสิ
น่ะ
มันสิถอดยอด มื้อนี้พอเฮา พอเฮาหว่านแล้วเฮาก็ติดตามเด้อครับอะมิโนอันจันทร์ฟ้าขาวสูตรสอง
สอดเมื่อคืนนี้
ผมก็ติดตามเด้อ ว่ามัน มันบ่มีสิได้ผลบวกอย่างเดียวแม่นบ่แม่
จ้า
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ
มันก็ต้องมีนั่นล่ะ
มันเฮาก็ต้องไปแก้ไขว่ามัน มันเกิดขึ้นจากหยังแหน่
นั่นว่ายังสิป้องกันยังสิ
เออ จัง
ทำคนคว้ามาหาอยู่
แล้วก็สิเอาไป ไปถาม
นี่
ไปถามผู้ผลิตให้เฮานำว่า มันเกิดขึ้นจาก ไอ้ฮอร์โมนเฮานำบ่ แต่ว่าสืบค้นว่าหันว่า เป็นน้ำลม
ลมพัดเกสร
ลมพัดเกสรลมพายุนะครับพายุ ลมพายุฝนมาจากเทือแล้วบุ่น
โอ้เหยียบทุกวันเลยเดี๋ยวเนี่ยจะปัดยอดเนี่ย
แม่นบ่แม่ มื้อวันศุกร์ผมมาก็นำอยู่เนาะ
เออ น้ำทุกวัน
นั่นล่ะก็ว่าคักอ่ะคันมันได้มามันสะบัดวืบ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 
เออวืดวืดนั่นก็ลมโฮโฮไป
อืม นี่ว่านี่ถอดมันขึ้นว่าซั่น อยู่ในห้องอาจจะเป็นเงาในจังน้อยครับ ท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมขอต่อเทป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อเทปเนาะ นี่อันที่เขียวๆนี่ เพราะว่าฉีดฝาเขียวทิ่มไว้ มันจะเป็นคู่ตัวคือแผงมานะ เวลาผมมาผมก็ปล่อย ฟีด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 ไปฮอดหันนะ คันโยกมือนะ เออผมฉีดฝาเขียวแต่แรกแล้วก็ ฉีดฝาเหลืองครับดึงร่วง ดึงร่วงได้สองอาทิตย์พอดี ทั้งพี่ บ่เป็นคือทั้งให้ยะสา ทั้งหน้ายะสาจะออก สลัด สลัดเกสร แล้วก็เป็นดำ ทั้งนี้ตามสืบค้นเบิ่ง ไอที่ปลายเหี่ยวๆขาวๆเขาบอกว่าลมพายุ พายุฤดูร้อนนะครับท่านผู้ชมครับ มันมา สามมือเท่านึงเนาะ นี่นี่นี่ แปลงนี่ของ นาบ่าวเรา ฉีดฝาเหลือง ดึงร่วงนะครับ บอบอเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรนะครับ บาดนี้สิพาไปเบิ่ง อีกหน้า พ่อใหญ่อดีตพ้นถ้ำ อันนี้ฉีดฝาฝาเหลืองดึงร่วงเทเดียวเลย นะครับ สองอาทิตย์แล้ว แต่มันยังออกบ่ทันพร้อมกันดอก อ่าหน้านี่แค่นี้ก่อนครับ ครับ อันนี้ เวลาว่างผมก็จะฉีดฝาเขียวทิ่มไว้รอบคันแท้เนาะ ในส่วนของตะกร้านี่นะ นะครับ อันนี้ ตะกร้าส่วนนี้ฉีดฝาฝาเหลืองเท่เดียวครับได้สอง เกือบสองอาทิตย์แล้ว ฉีดดึงร่วงอย่างเดียวครับ ตรงขามกับ ตรงขามกับให้ฝุ่นนะนะฝุ่นฝุ่นเลยทอประป่า เลยทอบาดาล ทางพี่กา บ่ค่อยสะบัดหลายคือทั้งหน้ายายสา อันนี้ฉีดฝาเหลือง ดึงร่วงอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวบัดออกห่วง เบิกนัดสุกมาทาอีกเทีนึง บาดสิพาไปเบิ่ง ฝาเหลืองแล้วก็ฝาขาวบานหน้าหน้าอดีตนายกอดีตพ้นถ้ำครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องอันจันทร์ครับมือไม้รถไถ นี่ หน้าอดีตนายกอดีตพ้นถ้ำเนาะ เขาฉีดฝาขาว ฉีดฝาขาว อะมิโนอัญจันทร์ฝาขาวนะครับ ได้ประมาณ เอ่อสิบมือแล้วเราก็มาฉีด อะมิโนอัญจันทร์ ฝาเหลืองครับดึงร่วงครับ ดึงห่วงเข่าครับ ครับปอ นี่ อันนี้ฉีดสองสูตรครับ ฉีดสองสูตร อันนี้น้ำดำเขาแก้ม ฉีดฝาขาวไปได้ประมาณ สิบมือแล้วก็มานำฝาเหลืองดึงร่วง ฉีดพ่นช่วงเขาตั้งท้องแก่การหางปะทู จะเบ่งร่วงพุ่งร่วงสมบูรณ์ นะฮะเมล็ดตรงเต็งสุกเสมอสลดเขาลีบ นี่ครับ นี่ ฝาเหลือง แต่ว่า ไอ้ที่ ปลายมันหลุดหลุดออกเนี่ยคือ สังเกตดูแล้ว เป็นลมพายุฤดูร้อน ลมพายุฤดูร้อนมาเนี่ยสลัดเลย นี่บ่อดำคือหน้ายายสา สงสัยอาจจะ บ่ถือกับ ปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยดินบางชนิด นะ ที่เม็ดมันดำมันสลัด อันนี้ฝาเหลืองล้วนๆโอ้พ่อแม่นฉีดฝาขาวไปแล้วสิบมือ แล้วก็มาฉีดฝาเหลือง ฝาขาว เร่งผสมเกสรเปิดต่อดอกขัวเหนียวขยายผลผลดก จะกับทุกพืชด้วยกัน นะครับ พอฉีดฝาขาวไปแล้วอะมิโนอัญจันทร์ฝาขาวมาเร่ง ด้วยฝาเหลืองดึงร่วงครับ ดึงร่วงจะเป็นร่วงพุ่งร่วงสมบูรณ์ เมล็ดตรงเต็งสุกเสมอสลดเขาลีบ นี่ขนาดว่ามีพายุฤดูร้อนอยู่ อันนี้เขาเขาหลงนะ ขอบคุณทุกท่านครับหน้านี้ใช้สองสูตรสวัสดีครับ ต่อเทปครับ หน้าอดีตนายก อดีตพลธรรม หน้าปรังแล้วนะ เขาฉีดอะมิโนอัญจันทร์ฝาขาว สูตรสองไปได้ประมาณ เจ็ดมือมั้ง เจ็ดถึงสิบ หลังจากนั้นมาฉีดฝาเหลือง ดึงร่วงครับ อะมิโนอัญจันทร์ฝาเหลืองดึงร่วง ฉีดพ่นช่วงเขาม่านแก่พอดีครับกัดหางปะทู เบ่งร่วงพุ่งร่วงสมบูรณ์เมล็ดเต็งตรงสุกเสมอ สลดเขารีบ แต่ว่าทั้งพี่ ทั้งพี่ใส่สองสูตรแตกต่างเลย น่าจะสาใส่สูตรเดียว ครับ ทางนี้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ เม็ดดำก็บ่ค่อยมี นะ บ่ค่อยมี ครับนี่ใส่สองสูตรครับ ฝาขาวแล้วก็ฝาเหลือง อะมิโนอัณณ์จันทน์ โอ้ฮ้อนหลายถ่ายตอนเที่ยง วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ดมีนาคม ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ